นี่คือ map ป้องกันฐานสไตล์อนิเมะที่คนให้ความสนใจมากๆครั้งหนึ่งใน Roblox แต่ผู้เล่นก็ค่อยๆหายไป จนในตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งในชื่อ All Star Tower Defense X โอ้ยชื่อโคตรยาว โดยในคลิปนี้ผมจะเริ่มไต่จากศูนย์ และไล่เก็บสะสมตัวละคร meta รวมถึงผ่านโหมดต่างๆ ใน 24 ชั่วโมง คลิปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เริ่มมาเนี่ยผมก็ได้ตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนต้องใช้กัน แล้วผมก็ลองใส่โค้ดดูเพื่อรับของรางวัล แต่ว่าเหมือนจะใส่ได้แค่อันเดียวนะ อันอื่นต้องใช้เวลหมดเลย จากนั้นผมก็วาร์ปไปที่ จากนั้นผมก็วาร์ปไปที่จุดสุ่มตัวละคร โดยในตอนนี้ก็เหมือนจะมีแค่ 2 ตู้ที่เหมือนจะเปลี่ยนไปทุกๆ ครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ลองสุ่มไปเลยฮะสัก 10 ที แน่นอนครับว่าเกลืออยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังได้พวกตัวละคร 4 ดาวเนี่ยมาใช้ ก็จัดทีมสักหน่อยครับก่อนมุ่งหน้าไปเคลียร์โหมด story แต่ทีนี้ผมก็พบกับเมนูอะไรไม่รู้ฮะ อะไรวะเนี่ย Candy Crush ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่ว่าถ้าไอ้แต้มพวกนี้เนี่ยถึงเกณฑ์เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมา จากนั้นผมก็ลองเช็คกระเป๋าดู ในตอนนี้ก็มีแค่ที่ใช้สุ่ม trade ให้ตัวละครเนี่ยแหละ บอกเลยว่าไอ้นี่แหละตัวดูดตังเลย แล้วก็มี skin ตัวละครด้วยกับพวก orb อะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็มุ่งหน้าไปยังโหมด story อะไรเต็มเลยวะเนี่ยกว่าจะได้เริ่ม แล้วก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันมี 4 ด่านหลักนะ แล้วแต่ละด่านก็มี 6 ด่านย่อยลงไปอีก โดย gameplay เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับแนวกันฐานอื่นๆเลยฮะ หาจุดที่เหมาะในการวาง tower เราแล้วก็อัปเกรด ซึ่งในด่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีศัตรูบางตัวที่มี buff พิเศษด้วย เช่น อาจจะต้องอัปเกรด tower ของเราก่อนถึงจะตีได้ วิ่งไวบ้าง บินได้ แล้วก็ heal ได้ก็ว่าไป พอ wave สุดท้ายเนี่ยก็จะมีบอสโผล่ออกมาให้สู้นะฮะ แล้วก็จะได้ของพวกเพิ่มเลเวล tower กับ gem ที่จะเอาไว้ใช้สุ่มตู้ตัวละคร แล้วก็ไอ้แม้ตัวละครที่ผมได้มาเนี่ยมันจะดูกากแต่ว่ามันก็ช่วยต้นเกมได้เยอะอยู่นะฮะ แค่ต้นเกมนะหลังๆจะเริ่มยากแล้ว เพราะว่าในเกมนี้มันจะมีโหมดอื่นด้วยนะครับที่มีความท้าทายเนี่ยแตกต่างกัน รวมถึงมีระดับของดาว tower เราด้วย แล้วก็ไอตัว 5 ดาวขึ้นไปเนี่ยแม่งมียันแผง skill tree ด้วยครับ โอ้โหเคแม่งอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหระบบแพ้ชนะธาตุก็มา แต่ก่อนจะไปต่อเนี่ยผมก็ออกมาสุ่มตู้สักหน่อย โดยตู้นี้จะเป็นตัวละครฟรีเลน ซึ่งก็จะช่วยให้ผมเนี่ยจัดการตัวบินได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะใช้เวลาเคลียร์ด่านต่างๆเนี่ยน้อยลง แต่ก็ใช่ครับ ดวงผมนี่แม่งโคตรแย่ เล่นเอาซะหมดตัวแม่งก็ไม่ออก ทำให้ผมเนี่ยต้องไปนั่งเคลียร์ story ของด่านแรกให้ครบถึงจะได้มา แต่ก็เอาจนการันตีอะโดยตัวละครส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยเราสามารถ ascend ให้มันได้นะครับ หรือว่าก็คือการเลื่อนขั้นนั่นแหละ ก็จะทำให้มันเนี่ยตีแรงขึ้น หรือว่าอาจจะปลด skill ใหม่ๆสำหรับบางตัวนะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ตอนนี้นะฮะ ผมก็เอาฟรีเลนเนี่ยไปสุ่ม trade สักหน่อย โดยไอ้ระบบนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับการ buff ตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าได้ trade อะไร พอผมสุ่มไปเรื่อยจนได้คอรัปเนี่ยก็เอามาใช้ก่อนฮะ เพราะว่ามันช่วยให้เราตีมอนที่มีเกราะเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลุย story กันต่อฮะ ในรอบนี้เนี่ยผ่านหลาย ๆ ด่านได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วพอมาถึงด่านสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนจะทุลักทุเลสักหน่อย เพราะว่าธาตุของตัวละครเนี่ยมันไม่ชนะทางนะฮะ แล้วก็ฟรีเลนครับตีแรงจริงแต่ว่ามันตีช้ามาก ถึงแม้จะดูไม่ค่อยดีครับ แต่ก็สามารถผ่านไปถึงด่านสุดท้ายได้ฮะ ทีนี้เนี่ยผมก็ไปลองลงโหมด challenge ดู ในด่านนี้ก็จะมีเงื่อนไขของด่านที่แตกต่างกันไปครับ เช่นอาจจะวางได้ตัวเดียวบ้าง ตัวละครแพงขึ้นบ้าง แต่ของรางวัลในโหมดนี้ก็สำคัญมากๆครับ เพราะว่าเป็นของที่เราเอาไว้ใช้สำหรับ Ascend ตัวละครของเรานั่นเอง พร้อมกับได้รู้ว่ามันมี tower ฟาร์มเงินด้วยนะครับ เพราะว่ามีตาหนึ่งเนี่ยผมเห็นจากผู้เล่นคนอื่นนะ ที่สงสัยเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเล่น ผมยังไม่เคยเจอมันอยู่ในตู้สักครั้งเลย ซึ่งมันก็น่าจะมาตอนผมไม่อยู่นะ แล้วก็เวลาประมาณ 50% จากนี้เนี่ยจะเริ่มวนอยู่กับการฟาร์มด่านเดิมๆแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากเก่งขึ้นก็ต้องวนอย่างนี้แหละพอผมฟาร์มได้สักพักเนี่ยก็ออกมาสุ่มตู้ตัวละครครับ รอบนี้ก็จะเป็นพี่ทรงนะ แต่ดีฮะที่รอบนี้ผมเตรียม gem มาพอ เพราะมันเกือบจะเอาจนการันตีอีกละพอได้มาเนี่ยผมก็เอาไปสุ่ม trait เลยครับ ซึ่งนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนใน ID เลยฮะ ในตอนนั้นผมก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาเหมือนกันฮะ เพราะผมเนี่ยได้ trait ที่โหดที่สุดในเกมมา ทั้ง damage ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลแล้วก็ buff อื่นๆอีก จากนั้นก็ไปสุ่ม stat ให้มันสักหน่อย เพราะว่าตอน Ascend เนี่ย stat มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับขั้นหนึ่ง แล้วในตอนนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่จากตอนแรกที่จะหาของมา Ascend ฟิเลนก็กลายเป็นพี่ทรงแทน ไม่รอช้าฮะผมก็ไปหา NPC ประจำตัวที่จะพาเราไปยังด่าน drop ของ Ascend ให้พี่ทรง โดยในด่านนี้นะครับเราต้องการทั้งหมดใน2ทาง แต่ก็ง่ายๆฮะ เพราะว่าพี่ทรงผมเนี่ยมี trait All Star บวกกับเงินที่มันให้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเยอะมากๆเลย ผมก็วาง All In ด้านหน้าไปเลยครับ ใช้เวลาฟาร์มไม่นานผมก็ได้ของ Ascend ชิ้นแรกมาจนครบ ส่วนของชิ้นที่2เนี่ยก็เป็นของที่ได้จากการลง challenge ก็มีเหลือๆเลยฮะ แต่ชิ้นสุดท้ายนี่สิต้องลง challenge อยู่ดีครับ เพราะว่าเป็นของที่ drop ยากที่สุดละแต่ทีนี้พอเข้าด่านที่มันไม่ได้แจกเงินเยอะเนี่ย ผมก็พบว่า trait ที่ได้มามันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงฮะ คือเราวางได้แค่ตัวเดียว แล้วก็ราคาที่ใช้สำหรับวางเริ่มต้นเนี่ยแพงขึ้นทำให้ต้นเกมเนี่ยอาจจะลำบากนิดหน่อยฮะ เพราะงั้นในบางด่านเนี่ยอาจจะต้องเลือกวางตัวให้ดีๆ แต่มันก็คุ้มนะฮะที่ได้มา จากนั้นผมก็ฟาร์มของจนครบครับ แล้วก็ทำการ Ascend ตัวละครตัวแรกของ ID ครับ หลังจากตื่นจากการพักผ่อน ผมก็เข้ามาในเกมแล้วก็พบว่ามันมีจุดหนึ่งที่จะต้องใช้เลเวลในการเข้าไปนะฮะทำให้ผมอยากรู้ว่าไอ้โหมด Trial เนี่ยมันคืออะไร แต่ก่อนจะไปปั๊มเวลกันนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีจุดรับของรางวัลทุกๆ 5 เวลด้วย โอ้โหหวานเจี๊ยบ จากนั้นก็ไปปั๊มเวลครับ โดยการไล่เคลียร์โหมด Expert ของ story เก่าๆนั่นแหละฮะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งฮะ พอเลเวลผมถึงแล้วเนี่ยก็ลองเข้าไปเช็คที่โหมด Trial อีกรอบนึงครับ แต่นั่นก็ทำให้ผมรู้ว่ามันยังมีอีกตัวละครหนึ่งครับที่ระดับของมันเนี่ยสูงกว่า 5 ดาว นั่นก็คืออันบาวครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นตัว meta ในช่วงแรกที่เกมเพิ่งเปิดด้วยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นเป้าหมายหลักต่อไปของผมครับ คือการเก็บตัวละครนี้ก่อนที่จะจบคอนเทนต์ของผมนั่นเอง พอลองเข้าไปในด่านฮะก็รู้เลยทำไมแม่งถึงชื่อบททดสอบ เพราะว่าเราต้องการทั้งหมดเนี่ย3ทางฮะแล้วก็จะมี buff กับ debuff ให้เลือกระหว่าง wave ด้วย และต่อให้เลือก buff ทั้งหมดเนี่ยแม้แต่พี่ทรงของผมก็ไม่สามารถผ่านได้ฮะผมเลยออกมาก่อนแล้วก็ไปฟาร์มหาของมา Ascend ฟรีเลนอ๋อใช่แล้วก็ได้โกโจกับฟาร์มเงินมาแล้วนะฮะตอนที่ลืมกดอัดแล้วก็เป็นตัวแรกด้วยที่ออกมาไวแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะแล้วด้วยความโลภของผมครับผมก็ออกมาสุ่ม trade ให้ฟรีเลนเล่นเฉยเลยพอคิดว่าจะได้ของดีแต่ก็จบด้วย
对。
จากนั้นก็แวะมาสุ่มตู้ตัวละคร buff ทีมเราสักหน่อยฮะครับตัวนี้อีก3โลการันตี เอาเฮ้ยแล้วจู่ๆผมวนกลับมาตรงนี้เฉยเลยฮะ <laughs> หรือจริงๆกูติดการพนันวะ เหมือนพระเจ้าหรืออะไรสักอย่างจะสงสารผมครับและนี่ก็จะเป็น All Star ตัวที่2ของ ID นั่นเองฮะ ไม่รอช้าครับผมก็ไปฟาร์มของที่เหลือมาแต่พอถึงด่านที่ drop ของประจำตัวเนี่ยก็มีงงๆกับบอสแล้วก็เส้นทางนิดหน่อยฮะแต่ว่าพอจับทางได้ก็ง่ายเลยครับพอของทุกอย่างครบแล้วเนี่ยก็ทำการอ้าวขาดตังค์ก็แวะทำ quest Infinity นิดหน่อยครับทีนี้พอของทุกอย่างพร้อมแล้วก็ทำการ Ascend เย่ แล้วผมนั้นก็ทำการหาคนเพิ่มแล้วก็ไปลองลงโหมด Trial ใหม่ฮะซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่สามารถชนะได้ครับเหลืออีกหลายรอบอะก็จะได้ 1% แล้วก่อนจะลงต่อยาวๆเนี่ยผมก็ไปแวะลงโหมด dungeon ครับสำหรับโหมดนี้ก็ง่ายๆฮะกัน2ทางและวางแค่ tower เดียวก็ได้ถ้ายิ่งชนะธาตุเนี่ยยิ่งสบายเลยครับของรางวัลก็น่าจะสุ่มๆกันมาประมาณนี้ครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะเกลือนะแต่เรื่องที่แปลกคือพอผมกลับมาลง Trial ใหม่เนี่ยคราวนี้คือแพ้รัวๆเลยครับผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วต่อให้มี All Star 2ตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยฮะเพราะว่าเหมือนบางทีมันก็จะสู้กับจำนวนมอนที่ออกมาหลายทางไม่ไหวหรือผมอาจจะกากเองด้วยนะแต่ก็มีเรื่องของธาตุครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมอนมันแพ้ธาตุสีเขียวแต่ว่าผมไม่มี tower สักตัวเลยที่มีธาตุนี้ผมก็เลยคิดว่าจะลองปั้น tower ธาตุสีเขียวเนี่ยมาดูสักตัวนะครับก็รอตู้วนยาวๆฮะพอมันมาเนี่ยผมก็สุ่มแม่งจนการันตีอีกแล้วอาจจะมีดวงกับ trade นะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีดวงกับไอ้ตู้บ้านี่เลยฮะแหมพูดซะขนาดนี้ผมก็ไปสุ่ม trade ให้มันสักหน่อยแล้วกันผมจะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วก็ฟังเสียงกับการสุ่มนะครับผมรู้พวกคุณก็ชอบเหมือนกันการ gambling อะ โชคยังดีนะครับที่สุ่มหมด100กว่าอันแต่ว่าเกมก็ยังใจดีให้ trade 0.8 มาสำหรับของ Ascend ในตอนนี้จริงๆก็ขาดแค่ของประจำตัวอย่างเดียวแล้วผมเลยมุ่งหน้าไปหา NPC แล้วก็เข้าด่านไปเก็บของมันแบบชิลๆครับถ้าไม่ชิลนี่กูว่าแปลกและ All Star 2ตัวขนาดนี้จากนั้นก็เหลือเก็บคิวให้ครบครับโหมด Infinity นี่แหละฮะรับจบพอทุกอย่างครบแล้วก็ทำการ Ascend ตัวละครที่3ของ ID ครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดฮะรอบนี้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยแล้วก็ได้เวลา guiding หา Ice Queen ครับยาวๆฮะ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็เหมือนจะใช้เวลาไม่นานมากครับ เพราะว่าตั้งแต่เวล 35 จนถึง 38 เนี่ยไอซ์ควีนมันก็ออกแล้วฮะ ทีนี้ก็โหวงเลยดิผมอะเหตุผลนี้ไม่ใช่อะไรเลยครับ เกมมันเพิ่งเปิดแล้วก็เป้าหมายเนี่ยมันยังมีให้ทำไม่มากนะครับในตอนนี้ทำให้การที่ผมได้ไอซ์ควีนมาไวเนี่ยเท่ากับว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยอาจจะสั้นกว่าคลิป 24 ชั่วโมงอันอื่นนะ ผมก็เอาไอซ์ควีนเนี่ยไปสุ่ม trade ซะหน่อยฮะ ซึ่งได้เจเนซิสมานี่ perfect เลยครับ ด้วยความที่ตัวละครมันเนี่ยเป็นตัว support เนาะ แล้วก็มี skill กดด้วย เพราะฉะนั้นการที่วางได้หลายตัวเนี่ยก็จะแจ่มกว่าการวางได้ตัวเดียวนะฮะสำหรับของที่ใช้ทำการ Ascend ตัว Unbound เนี่ยก็ใช้เยอะมากๆนะ แล้วก็ต้องใช้ของพวกดาบจากด่านด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็หาไม่ยากแล้วฮะ ก็ไปลงทั้ง Challenge แล้วก็ Infinity รวมถึงไปเก็บของในด่าน Trial นิดๆหน่อยๆครับ ก็สามารถทำการ Ascend Ice Queen ได้แล้วครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทีมในตอนสุดท้ายของผมครับ เอาจริงๆ เวลาคลิปที่ผมอัดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิน 24 ชั่วโมงนิดๆนะครับ เพราะว่าก็เสียเวลาไปกับการฟาร์มด่านเดิมๆนั่นแหละฮะ แล้วก็โดยรวมจะเป็นการเพิ่มเวลตัวละครทั้งหมดนะฮะ เลยอาจจะไม่ได้ใส่มา แต่คอนเทนต์นี้ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดด้วยเนาะ เลยอาจจะยังไม่มีอะไรให้ทำมากขนาดนั้นนะฮะ อาจจะสั้นกว่าคลิปอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับ